กราบสวัสดี love love กันนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศ love love นะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเกมเศรษฐี love love ในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนต์อะไรไปไม่ได้นะครับผมนอกจากอีเวนต์ของจี้ส่วนจี้ที่เข้ามาในช่วงเทศกาลนี้นะครับผมก็หนีไม่พ้นจี้วาเลนไทน์นะครับผมที่เขาเปลี่ยนให้กลายเป็น Love Edition ไปที่เรียบร้อย มีทั้งหมดอยู่ 5 จี้นะครับผมเราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าจี้ไหนน่าสนใจบ้าง จี้แรกนะครับผม Love Edition หมวก Discharge Titanium นะครับผมความสามารถก็คือเพิ่มอัตราการควบคุมลูกเหลาแม่นยำนะครับผม 54% บวกอีก 15% เมื่อกดคุกกี้นะครับผมแล้วก็มีโอกาส 85% ป้องกัน skill บังคับย้ายป้องกันการดักจับนะครับผมจำนวนจำกัดแค่ 2 ครั้งเนาะแล้วก็มีความสามารถในการ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมตกไปยังแลนด์มาร์คของเรานะครับผม 60%ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบก็คือสลายไอเทมจำกัดนั่นเอง ให้เหลือ0นะครับผมพร้อมกับไม่สามารถชาร์จได้เป็นระยะเวลา 1 turn ด้วยกัน ก็จี้ที่เก่าขนาดนั้นก็ยังมาเป็นจี้ Love Edition ในวันนี้ได้นะครับผมอย่างต่อไปนะครับผมอันนี้ใหม่หน่อยเนาะ Love Edition บัตรเชิญกุหลาบต้องสาปนะครับผมความสามารถก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันนะครับผมมีโอกาส 70%จากค่าพนังพื้นฐานนะครับผม 70% แล้วก็เรียกศัตรูมาแบบสุ่ม 1 คน แล้วก็มีโอกาสที่จะใช้เอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์ต้องสาปนะครับผมใส่ศัตรูที่ถูกเชิญมาด้วยนะครับผมเราต้องถูกเชิญก่อนเนาะศัตรูถึงจะมีโอกาส 70%ติดเมล็ดพันธุ์ต้องสาปนะครับผมเดินดุ่มๆมาตกไม่ได้นะครับผมแล้วก็ตกพื้นที่ของฉันนะครับผมรับ 60% ของค่าอาคารก่อสร้างนะครับผมเราก็จะมีเงินเชิญได้อย่าง Limited ไม่ใช่ มีเงินเชิญได้อย่าง Infinity ไม่มีจำกัดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจี้ใหม่หน่อยที่กลับมาเนาะส่วนจี้ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Love Edition เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนะครับผมเมื่อทอยเต๋ามีโอกาส 75% ที่จะเลือกด้านหน้ากับด้านหลังนะครับผมพร้อมกับเลือกวาร์ปไปในระยะที่ทอยได้เนาะเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการวาร์ปเกิน 2 ครั้งภายใน 1 turn นะครับผมมีโอกาส 80% ที่จะส่งไปยังเกาะร้าง แสดงผล 2 ครั้ง เพิ่มจาก 70 ไป 75 หรอนึกว่าจะเพิ่มจาก 70 เป็น 80 งี้ มันจะไม่ถึง 80 85 เลยใช่ไหม มันก็จะมีโอกาสที่จะไม่ติดใช่ไหม ใช่นะครับผมทำไมเซิร์ฟนี้ขี้งกจังเลยล่ะครับ ที่ต่อไปนะครับผมเป็น Love Edition อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกในประเทศเศรษฐีนะครับผมเมื่อก่อสร้างขั้น3ร้างนะครับผมมีโอกาส 50% ที่จะย้ายกลับลงมาในตำแหน่งเดิมนะครับผมบวกอีก 10% เมื่อไม่แสดงผลเนาะเมื่อตกพื้นที่ของฉันรับ 60% ของค่าอาคารก่อสร้างนะครับผมมันก็จะเป็นจี้ที่ combo คอมจอยกันดีอยู่นะ แต่ตอนเด้งอ่ะมันจะเป็น3หลังใช่ไหมที่เราตกลงมา มันอาจจะถูกกว่าแลนด์มาร์กหน่อยหนึ่งนะครับผม อ่ะคิดไปนู่นเลยเหรอ <laughs> คิดไปถึงนู่นเลยนะครับผม เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมย้าย2ครั้งภายใน1 turn มีโอกาส 80% ที่จะส่งศัตรูไปยังเกาะร้างนะครับผมจำกัดจำนวนแค่2ครั้ง จี้สุดท้ายแล้วใช่ไหม Love Edition Sweet Bot หุ่นไล่กานะครับผมเมื่อทอยลูกเต๋ามีโอกาส 75% เลือกทอยด้านหน้าด้านหลังเนาะเมื่อทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 75% ที่เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กานะครับผมเมื่อเกิดคำเตือน Victory เนาะก็จะทำให้นะครับผมมีโอกาส 95% ที่จะขังกงฝ่ายศัตรูนะครับผมจำนวน 1 ครั้งทำไมน้องมาดูสีชมพูสีชมพู กูไม่รู้เหรอว่าอยู่ใน เทศกาลวันวาเลนไทน์มันชมพูเกินมันชมพูแบบ ชมพูอ่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อทอยหน้าหลัง บอร์ดสวิตหุ่นไลกา อ๋อลุงโดนหลอกลุงก็นึกว่ามันมีความสามารถหมัดอยู่เห็นมีหมัดนะครับผมนึกว่าเอ๊ะความสามารถหมัดหายไปไหนไม่มีนะครับผมดังนั้นอย่างงเหมือนลุงนะครับจบนะครับผมตัวแทนของจี้ดาร์กในอีเวนต์ เทศ วาเลนไทน์นะครับผมกว่าจะคิดออกวิธีการหาก็น่าจะไม่ง่ายไม่ยากนะครับผมโดยการที่เรานั้นสะสมเป็ดตกหลุมรัก S นะครับผมทั้งหมด 4 ชิ้นเนาะซึ่งเป็ดนี้นะครับผมสามารถหาได้จากการที่เรา สะสมช็อกโกแลตวาเลนไทน์ A บวกนะครับผมแล้วก็ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ A นะครับผมแล้วก็ช็อกโกแลตหัวใจ A นะครับผมอย่างละ2อันไม่เท่ากันด้วยช็อกโกแลตหา3นะครับผม เพราะว่าเป็นจี้วาเลนไทน์เหรอ ก็เลยไม่ใช่2 2 2แต่มันก็ไม่ใช่2 3ด้วยนะครับผมมันเป็น2 2 3มันเพิ่มมาอันหนึ่ง น่าจะยากแล้วล่ะ ส่วนจี้อื่นๆนะครับผมที่เข้ามาด้วยก็จะเป็นจี้วาเลนไทน์เดิมๆนะครับผมก็คือ วาเลนไทน์หมวกอาร์คฮิลนะครับผมนี่เป็นความสามารถในการชาร์จโล่เมื่อตกเมืองของเรานะครับผมวาเลนไทน์อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศที่มีความสามารถในการตกเมือง248นะครับผมแล้วก็มีความสามารถของวาเลนไทน์โดนก๊อปปี้เหล็กนะครับผมมีดูดสีช่องด้านหลังพร้อมกับมีความสามารถของเมืองพุชนะครับผมส่วนอันสุดท้ายเป็นวาเลนไทน์บันนี่แห่งรักนะครับผมนี่ไงความสามารถในการผลักอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ อ๋อเมื่อฉันอยู่บนแลนด์มาร์คของตัวเอง 55% ดักจับ <laughs> ยังจะเอาความสามารถนี้มาขายอีกเหรอความสามารถดักจับเนี่ยโดนก๊อปปี้แม่เหล็กยังดีกว่าเลย ไม่เห็นว้าวเลย เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ว้าวด้วย ข้ามไปก่อนได้ไหม แต่ถามว่ารูปลักษณ์สวยไหม สวยสวยกว่าไอจี้วาเลนไทน์อ่ะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนพื้นหลังเหรอเออน่าจะใช่พื้นหลังมันดูมีอะไรนะผมนี่พื้นหลังสีฟ้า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 อ๋อ เปลี่ยนพื้นหลังนี่เองก็เลยขายได้แบบน่ารักเป็นบ้าเลยสำหรับอีเวนต์ครั้ง 2 นะครับผมก็จะหมดในวันที่ 15 เนาะสำหรับอีเวนต์จี้ Love Edition กับจี้น้องลิลลี่ลองก้านะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีน้องเนาะก็ไม่ต้องหาก็ได้นะครับผมไปหาตัวละครประจำเดือนโหดๆกว่านี้จะดีกว่าอีกไม่นานเกินรอแน่นอนสำหรับน้อง ไม่บอกโอเคนะครับผมลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศ Love Love นี้ครับ จุ๊บจุ๊บ